ครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดครับว่าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันเสาร์พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน บ้านโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง
งวดก้อนนี่ตลาดก้อนนี่
จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง
ไปมื้อนั้น ว่านมือ
พามาสอบถามราค
เราบ่ซื้อเราอ่ะ อันนี้ตัวอื่นให้ 21,500
างัวพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นว่าราคางัวมันลงละ
อันไหน
ลงหนักพี่น้อง
เอาอันไหนไปแล้ว
แต่ว่าก็
26,000บ่
ลงแล้วยังบ่พอก็ยังขายยากอีกเพิ่นว่า
ไว้ข่อยว่าข่อยห้า
มันบ่มีคนซื้อพี่น้อง
เนี่ยว่าอัน
คนซื้อบ่หลายเนาะ
น้องลงทุนหลายๆงัวมันบ่เป็น
เขาไปใช้บ่แล้วคน
มีแต่ในห้อยคม
ราคา
ให้ห้อยซื้อกันเองเนาะ
ข้อกันอยู่นี่
เจ็ดก็บ่ได้
นี่คือจังซี่พี่น้องให้ห้อย
เจ็ดก็ไปเอาหัว ตัวนั้นนอนนี่น่ะซาน่ะ
ซื้อกันแต่ว่าเกษตรกรก็มายืนซ่อมสังเกตการณ์อยู่ข้างทางหลายอยู่เนาะ
ไปบ่คุยกันแล้ว กันบ่ฮู้เรื่องแล้วเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นมาซ่อมเบิ่งพี่น้อง
คุยกันบ่ฮู้เรื่อง
มาพี่น้องมาเบิ่งงัวเด้อพี่น้องเด้อสำรวจเบิ่งราคานำ
900ล่ะ
ใช่ละของเฮา
นี่ของผมตัวเดียวนี่งัวแมน
มีแม่นางนี่เนาะ
แมน
ก็เดี๋ยวได้สี่โตขายไปด้วยน่ะ
แม่สาวแม่นางพี่น้อง
ไปก็โตทั้งมาให้กัน
โอ้โหหลุน
200นี่จะขายเป็ดที่บอกงัวเล่คนก็ห้าคนเนี่ย
หัวหลุน อายุวางปีกว่าๆแล้วเนาะ
ปีไปแล้วละ
กูบ่จะคุกง่ายเด้อเนี่ย
ปีปลายพี่น้อง
เด้อ
เป็นงัวแม่มันสิเป็นงัวไทยเนาะ
กูบ่ขาหินกับบุญหัวกันน่ะ
งัวไทย
ว้ายกูว่ามันเด้อแกว่ากัน
เอาเป็นตะเลี่ยงอยู่เนาะ
เอื้อน
งัวแท่งเข้าไหม
อยู่กูแล้วข้ามึงให้
แมน
แต่ว่าจากแหจักหน่อย
กู 11,500 กูบ่ขายเนาะ
มันแท่งเข้ามาใหม่
เป็นงัวหัวหลุนพี่น้อง
กูเมียมัน 3,000อยู่เนาะ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ล่ะ
22,500
22,500เนาะ ราคานี่
ต่อได้
ยังต่อได้อีกอยู่ ห้อยวี่หรือห้อยพันเหรอ
ห้อยวี
ห้อยวี่เนาะ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ห้อยวีวีวี 065
065
261
261
3329
3329เด้อพี่น้องเด้อห้อยวี่ทางใดบ้านเฮา
โทรหาเลย บ้านหนองบัวงาม
บ้านหนองบัวงามพี่น้อง
ทั้ง หนองแวงคุณเลือก
น้องเว้งคุณเลือกคำเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายเป็นงัวเป็นตะเลี้ยงอยู่พี่น้องงัวเลี้ยง งัวเลี้ยง ฟังนี่ของอันไอ้ห้อยพันบ่
พี่ครับพี่
ให้ห้อยพันเด้
กันเราให้ข้าหน่อยพี่กัน
โอ้นี่เนาะ
คู่นี่ครับ ตัวนี้ข้างรถ
เป็นแม่ลูกบ่
ข้างออกขึ้นตลาดไม่แม่ลูก
เล่เนาะ
นี่ลูกแม่นั่น
ขุนได้บ่นี่
อันคุณได้ครับ ที่มัน
เล่มันเล่เนาะ
ครับเดี๋ยวเอาใบไม้เบิ้งครับไปเนี่ยหัวหน้า
มันเล่ อันนี้แม่มันบ่ แม่มันได้ลูกจักตัวเหรอ โอ้
สองลูกสองลูกสาม
ใบคือใหญ่แท้
โอ้ยใบใหญ่3,000หมดเนาะ
แต่ค่าใบราคา 3,000
หัวนั่นสม
โอ้พี่น้องโอ้ใบบางใหญ่เนาะ
ก็มาเซ็กเบิ้งแล้ว
ลูกบักยังก็เดอะล็อกบ่
ผมอ่านบอกอยู่ล็อกมันวะ
เดอะล็อก วันที่
ลูกกระแรกนั่นนี่
16เดือนหนึ่งเนาะ สมได้ยังมือแล้วนี่
ว่าทั้งมือได้2 เดือน3 เดือน
2 เดือนนะเนาะนี่พี่น้อง บักใหญ่ๆเลย
คนเซ็กท้องได้ล่ะ
ประกันห้องเนาะ
ครับคุณผู้เด้ผู้เด้แม่ผู้เด้
แม่ไหน
คุณเด้
มันเป็นแม่นี่ตัว
แม่นี่หัวกระซึ่ง
โอ้ยพี่ใบกับแม่มาคนละวันบัด
ลูกมันเด้เนี่ยปลาแรกอ่ะ
โอ้แต่ว่าสำหรับใบนี่เป็นตัวพุทธเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้สักก่อนสันอันนี้นี่
ตอนนี้ห้องไอ้ซีดอกห้อง31,500
แต่ว่าใบเมื่อกี้บ่แม่นของมันบ่แม่นมันโอ้ตัวนี้พ่อพันธุ์ใหญ่เนาะ
ผม
ตัวที่เพิ่นเอามาโซ่อยู่ตลาดเลยพี่น้อง
แอนน่ะ
ใจแอนเนาะอันบักนั่นลูกเพิ่น
ครับ
ลูกจักตัวน่ะ
ตัวใด
ตัวนั้นลูกตัวแรกบ่
ตัวแรกของแม่นั่นครับ
โอ้ลูกตัวพุทธอีกโอ้มันคนละอันเลยพี่น้องอันนี้มันแม่เดียวเด้บ่แม่นเด้
แม่เดียวแม่ม่าน
โอ้อันนี้ราคาหลายไปเลยนี่
30,000 กับ 1,100
30,000 กับ 1,100เนาะ 30,000
500
โอ้30,000 กับ 1,500 31,500เนาะ
คุยกันได้
คุยกันได้พี่น้องแต่ว่าบักเล่นี่มันไม่ลูกตัวนี้
บักเล่ลูกตัวพุ่น
ใบก็มันเป็นใบตัวนี้
บ่ใบ
โอ้นี่พี่น้องเบิ่งผิด
ลูกแรกกันเนี่ย
ล่ำผิดแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้องเด้อนี่ลูกมันนี่ลูกชายมันเบิ่งดีๆนี่ลูกเพิ่นพูดแม่มันไปเบิ่งแม่มันอยู่พุ่นเนาะ
รถบ่เคยบ่ได้เคยขึ้น
โอ้มันนั่น
แต่ว่าในคอก
มันคนละใบคนละแม่อันนั้นบักเด็กเมื่อกี้นี่ลูกมัน ลูกตัวนี้
ห้องกับกันให้เลย
โอ้
เพราะว่ามันเซ็กแล้ว
ประกันห้องแล้วมันบ่นี่
เซ็กแล้วหมอนั่นนี่เซ็กนี่
โอ้นี่พี่น้องใบของแท้มันบัด
ได้2-3 เดือนละ
นี่ลูกเพิ่นบักเดล็อก
มาเซ็กมาเศร้าแล้ว
นี่ได้3 เดือนเพิ่นว่า
พอง่วนตื่นรถมันตื่นคน
งัวมันบ่เคยเข้าตลาด
มันก็ขึ้นมือ
พะโวเพเวอยู่
แต่ว่าลูกใบได้
บักลูกไส้เพิ่นบักเมื่อกี้นี่เนาะ
ครับ
บักเล่มันน่ะลูกแรก
ประกันว่าลูกสองที่สอง
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองในท้อง
ประกันให้เลย
ประกันท้องว่าตรวจแล้ว
ครับเปิดแล้ว
ราคาเท่าไหร่บัด
ราคาเอาแม่ลูกมือหยอกประเดียว
แม่ลูกนี่แล้ว
แม่ลูกนี่เว้าซื้อดอกกันแม่นอยากห้องซื้อดอกห้องสาม
แม่มันนี่30,000ลูกเดียวบัดนี่
ลูกนี่เว้าซื้อดอกห้องเศร้าหา
โอ้แม่นี่ห้องลูกเศร้าหา
ลูกเศร้าหาแม่
เป็น55เนาะโคมนี่เนาะ
ครับ
55นี่ราคาห้องไว้ซื่อ
ครับคุยกันได้
ราคานี่ยังต่อได้อีกหลาย
ครับ
นี่พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงอยู่ดิ
รับประกันว่าหู้เขาในคอกมัน
พี่น้องแต่ว่ามัน งัวมันตื่นรถตื่นคนในตลาดซื่อๆพี่น้อง
เพราะว่าเพียนี่ก็ลูกกับใบได้อยู่ก็วันจากแค่แน่นั่นตื่นรถ
แต่ว่าท้องนี่ประกันไว้แล้ว
ครับเขาเซ็กแล้ว
เขาเซ็กเครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดง ราคา55แม่ลูกคันแยกได้แม่ไปนะ30,000
ครับ
ลูกมัน25เนาะ
ครับคุยกันได้
ห้อยวี่หรือห้อยพันบัดนี้
ห้อยวี่ห้อยพันคู่เดียวกัน
คู่เดียวกันเนาะเบอร์โทรดิเบอร์โทร
084
084
197
197
5351
5351เนาะ
น้องบางงามครับ
น้องบัวงามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจแล้วโทรมาโหลดพี่น้อง
ครับครับ
แม่นนี่
ขอบคุณหลาย
ครับผม โอ้บัก
เดี๋ยว
อนาคตพ่อพันธุ์บ่นี่
พ่อพันธุ์
อ๋อหูพี่น้อง
อายุ9 เดือน
ลูก
พอท่านหอด9 เดือน
ลูกก็พ่อเนี่ยหูอันเดียวกันเลยเนาะ บักยังก็ มุ่นสยาม โอ้สกลนครฟาร์มอยู่สกลเฮาตัวนี้ฟาร์มมันนี่ ใบเกิดมันพี่น้อง นี่ อนาคตพอพันธุ์เนาะ
อนาคตพอพันธุ์ขายไปพอพันธุ์
ขายแบบพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
อายุ
มูลสยาม
ยังไม่ถึง9 เดือนดี
แต่ว่าหูนี่เนาะ รูปหล่อ
มาสายหูติดต่อมา
ต้องเป็นคนที่ชอบสายหูเนาะ
ครับ
อายุเพิ่น9 เดือน
มันยังไม่ถึงครับ
ยังบ่ถึง9 เดือนอยู่ พี่น้อง เลิกรูปหล่อ
ยังบ่ถึง
สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
สิบ130บวก
103เนาะ งัว9 เดือนพี่น้อง แต่ว่าอนาคตพอพันธุ์
เฮ็ดหัวงามเลยพ่อ
ดึงมาดึงมา โอ้ยืนดีพี่น้องป้าเที่ยงที่ดีเลย ยืนงามพี่น้อง งัวเขาจัดระเบียบมาแล้วเนาะ
บ่มันจะออกจากแม่มาดิ
บ่
เองมัน
โอ้งัวอนาคตพอพันธุ์พี่น้อง
หมอไปซื้อมาใส่หมู่บ้าน
แม่บ่ได้มาเนาะ
แม่มันใหญ่
แม่ใหญ่แห้ง
165ขึ้นอยู่
แม่160พี่น้อง
160ขึ้น
อันนี้เขาวัดเบิ่งแล้วไปนี่ความสูงนี่
บ่คำนวณเอา
แต่ว่าหันสิได้อยู่130เนาะ
130บวกอยู่
30บวกๆอยู่ พี่น้อง ราคาหลายไปเลยล่ะ ราคา55,000ขายราคา5,000ราคาพอพันติ ราคาพอพันพี่น้อง นี่พี่น้อง55เพิ่นว่า งัวยังหน่อยอยู่ ราคานี่ต่อเอาเนาะ ต่อรองเลยพี่น้อง
แต่ว่าเร็ว คืออยู่สต็อปการขายราคา
เนาะอันมันใหญ่ไปเรื่อยก็ราคาก็เพิ่มไปเรื่อยเนาะ
ระยะเดือน2 เดือนก็คือบ่ขาย
ราคา55นี่ในระยะไวๆนี่เนาะ ภายในบ่เกินเดือนเนาะ
ครับผม
พี่น้อง หุ่นมันไหม ราคา55,000โคตรแล้ว
ย่านไว้เจ้า
ผู้ใดยังหาพอพันธุ์อยู่เลยก็ลองเลยพี่น้องเนาะ แข้งดำเนาะ
บ่ดำ
เล็บก็ดีเนาะ
เล็บดี
เล็บจิกดีเนาะ
งามมาก
เนาะ
มันยืนเองมันดอกมัน
ไข่หำนี่สองไข่
สองไข่
สองไข่ปลาย
ถูกล็อกอยู่
หำดำ บ้องกับบ่ย่านเกินไปเนาะพอดีเนาะ
แข้งแม่นอยู่
แข้งแม่นพี่น้อง โอ้บัดมันใหญ่มันหนอกสูงเลยนี่
เขาจะเลี้ยงไว้
เนาะ
นี่ไง
อนาคตพอพันธุ์พี่น้อง
แม่นี่นะเด้อ
ราคา55นี่ราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อมาต่อเด้อพี่น้อง ต่อรอง แต่อีกแม่นี่บันแม่นี่แม่สาว
ครับ
สมแล้วไป
ยัง
ยังผสมเนาะ แม่นี่ยังผสมอยู่
ใกล้สิได้สมมาละ
ใกล้สมแล้ว สูงเท่าไหร่104
บ่สี่อยู่ที่ละ
เนาะ104แม่สาวแม่นางพี่น้อง แข้งขาดีเครื่องดำ เครื่องดำบ่
เครื่องดำเครื่องดำ
ดำเนาะเครื่องดำเนาะ หางหกหางใหญ่พี่น้อง ราคาเปิดไว้หลายปานใด
43,000
43แม่นี่เนาะสำหรับแม่นี่43
ต่อรองได้
ต่อรองเอาแม่นี่หาบักเทิกนี่55ราคาต่อรองเอา ห้อยควัน
นิสัยดีพ่อ
ห้อยควันเนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
065
065
016
016
3328
3328ได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรอง
ค่ากาแฟ
มาสอบถามเอาพี่น้อง ห้อยควันห้อยควันเด้อพี่น้องเด้อพอพันงาม
เกี่ยวจักสมบ่สมบ่รู้
บ่สมเนาะบ่หูจักของมันทางหรือบ่ว่าง
ขายราคาเนื้อราคา
ราคาตีราคาเนื้อไปเลือกพี่น้องงัวโค้ง โค้งใหญ่ๆงัวขาว แต่ว่าได้ลูกมาแล้วล่ะเนาะ
ได้ลูกสองตัวแล้วครับ
ได้ลูกสองพี่น้องสูงนี่104นี่เนาะ
147
147พี่น้องเป็นงัวสีขาว สีขาวเครื่องอมพี่น้อง เป็นงัว โค้งท้องสิตีท้องว่างแล้วเนาะ ราคาหลายไปเลยราคาเพิ่น ราคา 20,000
27,050 บาท เมื่อวานนี่27 บาทมื้อนี้
27,050 บาทพี่น้อง50 บาทไว้เพื่อต่อเนาะ
24,000
โอ้ 24,050 บาทพี่น้อง
50 บาท
สองนี่แหละแม่นี่แหละ24,050 บาทราคาในตลาด
ราคาในตลาดครับ
บ่แม่นราคาส่งเลยเนาะ
บ่ได้ส่ง
บ่ได้ส่งเด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยเน็ตเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเฮาเบอร์
061
061
051
051
0907ครับ
0907เด้อพี่น้องเด้อ24พี่น้อง
สูงเคียงข้างเจ้านี่เนาะเจ้าสูงเลย 160 กว่า
งัวราคา 24จน
170
เกือบ ท่วมหัวพาลง
หมู่บ้านมันก้อนเราขึ้นโพ้น100 200
นี่พี่น้องเอาขึ้นโพ้นได้200ความสูงอ่ะ เด้อพี่น้องเด้อ งัวโค้งผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้อง24ได้อเพิ่นสิขายนั่น24,000กับ50 บาทพี่น้อง ห้อยเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยผมดกปกไหลใส่แล้วงัว
บ่ทายบ่ทายมื้อนี้ เพราะว่าสิส่งเขาอยู่
<laughs> โอ้สิโอมันบ่แม่ดำนั่นบ่
เออ
โอ้เดี๋ยวของดีมากสิส่งเขาเจ้า
บ่ซื้ออยู่นี่แหละ
โอ้มีออเดอร์แล้ว
มีออเดอร์
ฝูงแพะ
มันเอาแพงมาใส่บ้านนี่
เอาไปใส่ล่ะ
คนละคอก
ปลาลูกคอกแพะ เอาไปส่งเพิ่นบ่ โอ้ส่งเพิ่นซื้ออะไรพี่น้องเพิ่นเหมาเอาแล้ว
โอ้ยแม่พันธุ์คักเด้อน่ะ
ว่ามันแบ่ดิ โอ้เป็นฝูงไปพี่น้อง คนคือหลายแต่คนมาซื้อหรือมาขาย
มาขาย
บ่มีแต่พ่อค้าไว้หลายนี่ นึกว่ามันคนมาซื้อบ่แม่นเนาะ ไหลหลุดๆอยู่ ได้ของดีแล้วบ่ลงให้หมู่เบิ่งมือเนาะห้อยผมลกปกไหลพี่น้องเพิ่นว่าสิ
บ่ สิเอาไปส่งเขา
เพิ่นจะไปส่งมีออเดอร์อยู่เพิ่นว่า เขาเจ้าสั่งมาแล้ว นี่พี่น้อง มาฟังผม
ถ่ายเดี๋ยวมาหาขายงัวผมมาหาซื้องัวเด่น
บ่ มาขายงัวหรือมาซื้องัวติ
มาขายงัวมันมาซื้องัว
ของไผละงามๆนี่ ของห้อยเขียวบ่ ห้อยเขียวของไผละนี่
ผมนี่ละ
จักบาทละซ้ำนี่
27,000
27เนาะ เป็นแม่นางพี่น้อง27,000เครื่องดำอย่างดีเนาะ มาจากตัวละมื้อนี่
ตัวเดียว
มาตัวเดียวเห็นแคนรถ เพิ่นห้องไว้27พี่น้อง เป็นงัวเลี้ยง แม่นางหน่อย สูง125ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละ
ราคาอยู่27ราคานี่ยังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกนิดหน่อย
ห้อยเขียวเนาะ เบอร์เขาเด้อบัดนี้
081
081
873
873
9806
9806ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเห็นแล้วก็โทรมาโลดพี่น้องอาจจะได้ โทรมาสอบถามเอา ฟังนี่แม่ลี่ห้องหอยพันบ่
แม่น
แม่ลี่ใช้ลูกมัน
ลูกมันแล่นน้ำผู้เบา
โอ้แยกไปแล้วเนาะ แม่แยกลูกพี่น้อง มันได้ลูกจักตัวเรา โอ้โหโลติ แต่เดี๋ยวนี้ท้องว่างเนาะ ท้องว่างพี่น้องท้องว่าง เป็นตีเนื้อรวดพี่น้อง ราคาหลายเลยราคาเพิ่น
36
36,000โอ้กกหางบางใหญ่เลย
36ไหม
ราคา36,000ทั้งผุนแม่ค้าเคียงเนี่ยพี่น้องเพิ่นมาหาเลาะงัวเขาเคียง36,000อันแม่ลูกของพ่อใหญ่ฤทธิ์บ่
บ่ละของสมพงษ์
ของพุ่มพงติ เพิ่นจะห้องจักบาทละแม่ลูก
เพิ่นห้องเท่าไหร่ดอกเท่าไหร่บ่ 39 500
39,000กับ500อันนี้36เนาะ ของหอยพันเนาะ เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
098
098
920
920
5529
9529
5529
โอ้5529พี่น้องหอยพันทางบ้านย่างซีนเนาะ
หนองย่างชิ้น
โอ้น้องย่างซีนพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อรองเอาพี่น้อง ของ อันนี้ของหอยใหม่
เอาว่าเป็นทางการว่าเห็นพระเจ้าว่าก็คุยกัน
ครับผม ครับครับ จักบาทละห้อย
ผม สิเอา7,500นึงหรอกผมสิเมียละบาท
โอ้สิเมื่อแล้วเนาะเฝ้าเมียสิออกลูก
ครับคันว่านั้นผมว่าจะไปเปลี่ยนแบะ ลูกมันจะได้บาง3 เดือนนี่ล่ะ
เนี่ยอยู่เป็นหมู่นะ อยู่เป็นหมู่เท่ากัน
27
ซื้อแต่แม่มันตอนมันมากก็ซื้อ53,000หมดเนาะ
27บ่หรือเท่าไหร่ก็
บ่37
โอ้37บ่แม่น 500พร้อมพี่น้องแม่ลูก
500 ครับผมจะขายซื้อๆนี่
สิฟ้าวเมื่อ
ครับ
ฟ้าวเมื่อเพิ่นว่าพี่น้อง
นั่นน่ะลูกมันสิได้ประมาณ3 เดือนนี่ละ
ลูก3 เดือนบ่นี่
ประมาณนี้แหละครับกันที่ว่า 6-7 เดือนก็บ่แม่นดอก
เพิ่นว่าเพิ่ นว่าลูก 3 เดือนว่าซั่นลูกตัวผู้เนาะ
เบิ่งเอาครับ
แม่มันเสื่องมาแล้วไปล่ะ
ยังครับ
ไปเสื่องเอาเนาะ
ครับ
ไปเสื่องเอา ราคา
ซื้อตัวเดียวซื้อตัวเดียวตัวซึ่ง
ราคา 37,000
อันนี้เลี้ยงไปโดนลูกตัวนั้นกะทิไงขายได้ทึนตัวนี้กะทิสม
แม่กระแดงลูกกระแดงอย่างดีเนาะเครื่องดำบ่
ครับ ซื้อตอน นั้นมันซื้อ53,000
ช่วงนั้น ส่วนหนูมันแพงเนาะ
ครับมันจอยคือมันตัวน้อยซื้องัวมันเลี้ยงลูกงามนี่เนาะ
จอยลงมาเลยผู้หน่อยพี่น้อง
ตั้งว่าลาดเขาเจ้าเขายังว่า30,000นี่ดอก <laughs> จุงรอทองมันก็ได้ทั้งแม่ทั้งลูก
เนาะ โอ้เครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ
ก็ 30,000 ก็เลยอันนี้ก็อยู่ในหลักเดียวกันอยู่แห่งไปมันซื้อเนาะ
ราคาอัน37นี่ต่อได้อีกบ่นี่
ผมจะ37,500ผมห้อง 39
โอ้ เอาขายราคาขายอัน37,500
ครับประมาณนี้เลยมาต่อกันก็ได้นิดๆน้อยๆบาทนี่บ่หลุดเป็นเงินพันบาทนี่
นี่น้อยเนาะ ส่งบ่นี่
ห้อยคันจะรอแถวนี้ทางเมียก็ส่งอยู่แต่ว่าที่ผมไป
โอ้ทางผ่านน่ะส่งเนาะ
ครับส่งผู้พันรถผมจะเลยขึ้นจะแลนมาหอดมันห่าง
อันทางอื่นบ่ส่ง ของห้อยไม้
ครับครับครับ
เบอร์โทรเขาเบอร์ได้ล่ะ
098
098
21
21
66
66
478ครับ
478ด้วยพี่น้องเด้อห้อยไม้พี่น้องทั้งกันทั้งบ้านในบ้านเฮา
ครับครับครับ ทั้งกุเรือหมดครับ
กูเรือข้ามเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเลยพี่น้องมาต่อรองเอา
ขายแต่สีแมวกันเลยตอนมันซื้อ 53,000มานะเขาซื้อ
สีแดงพี่น้องสีแดง เป็นแม่ลูก
ลูกมันเป็นแต่ไง
ราคา 37 เพิ่นว่ามาต่อเอาพี่น้องมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกมันประมาณ3 เดือนคือว่า5 เดือน6 เดือนมันก็บ่แม่นหรอกว่ายังนอนอยู่กิน
ไปละไปละ ยังบอก <laughs> สองโคมนี่เนาะ สองโคมพี่น้องอันนี้ลูกเถิก ลูกเถิก ลูกจักตัวแล้วแม่นี่
ลูกสองสาม
ลูกสองสามเนาะ
แม่
พี่น้อง
อยู่ประมาณนี้แหละพ่อ
แม่นี่ลูกหนึ่งแม่นี่ลูกหนึ่งพี่น้อง แม่นี่ลูกหนึ่ง
ไง
ลูกแรก
ก็ไปแต่ซื้อ
ลูกแม่ย่างดีป่ะนี่
53,000เนาะแม่มันน่ะ
ลูกผูเนาะ
เดี๋ยว 30,000กว่านึง
นี่พี่น้องลูกผู
แม่นางน้อยเขาเจ้าก็ยังว่า 3-4 หมื่นอยู่
แม่ลูก
ตัวนี้จะได้สมออกลูกตัวนี้จะมาขายได้ตื่นทุนแม่มันอยู่บ่เนาะ
จักบาทละเปิดไว้40,000พี่น้องแม่นี่40,000
ต่อได้
ราคานี่ต่อได้เนาะ40,000พี่น้อง
กับไปส่งไก่ก็วัวรุดแหละ
โอ้หันได้ส่งไก่นี่บ่ลดเนาะ หันส่งใกล้ๆนี่ส่งให้ฟรีอยู่
แถวเนี่ยแม่น
ราคา40,000ส่งแถวนี่ได้พี่น้องอันแม่นี่ได้บัด
แม่นี่ก็ซ้ำกัน
โอ้ราคาเท่ากันเนาะ
มันจ่อยยังไงยังไง
นี่พี่น้องท้องว่างผู้ทั้งสองเนาะ
แกมาก
ท้องว่างหมอแม่เนี่ยทับไปเลย
โอ้แม่นี่สมแล้ว
แม่นี่ให้กระทับ
แม่นี่ให้ออกสีแดงพี่น้อง
โอ้ก็มันอ้วนถึงอ้วนหน่อยอ้วน
ราคา40,000แม่นี่ก็40,000คือกันแต่ว่าหันท้องว่างเพิ่นว่า
ท้องว่างแล้ว
ราคายังต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อยู่
พอแอดได้เนาะ
คันส่งน้ำบ้านต่อได้อยู่
โอ้คันส่งตามบ้านเฮานี่ต่อได้
คันส่งไกลแล้วก็สูบไว้แล้วน้ำมันกินหลาย
คันส่งไกลค่าน้ำมันเนาะน้ำมันกินเบิด เบอร์โทรเดี๋ยวบัดนี่
098
098
703
703
6326
6326เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเพิ่นว่างัวขายยากช่วงเพิ่นว่า มีแต่พ่อค้าไหลลุดอยู่ คนซื้อบ่มี คนเลี้ยงก็อื้ออยู่ เขาเจ้าก็บ่อยากเลี้ยงแล้วช่วงมันสิสงกรานต์จังมาลำซิ่ง เขาเจ้าก็สิไปเที่ยวซะก่อน หลังสงกรานต์พุ่นแล้วค่อยจังสิซื้อ พ่อค้าก็เพิ่นปัญญานั่งอยู่ เพิ่นว่ามันขายยากว่าซั่น นี่พี่น้อง มีแต่พ่อค้าสับลาบอยู่คนซื้อไว้ไปใส่ เนาะเขาพ่อค้าแล้วยองกันเลยแล้ว เนาะ รอเลือกตั้งแล้วเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้มันจังได้ราคางัวราคาควายคนเลี้ยงงัวก็บ่มีมันบ่มีงานทำพี่น้อง คนตกงานบ่มีงานเฮ็ดจะเอาเงินแต่ไสมา ซื้องัวไปเลี้ยง งัวก็ถูกอยู่ พอซื้อก็อยู่พี่น้องราคาก็บ่มันยังแพง ผู้ใดอยากได้งัวแล้วมาหาเลือกก็เด้อพี่น้องเด้อมาทางตลาดโคกเจริญพี่น้องงัวหลายอยู่ควายก็หลายมีควายพอได้เลือกอยู่พี่น้อง ก็พอซื้อราคาแต่เก่ามันแพงกว่านี้เด้ ช่วงนี้ราคาก็พอซื้ออยู่ แต่ว่ามันมีลูกอีกเด้เนาะ
ครับ
มีลูกได้อยู่เนาะ
ครับมีลูกได้นี่ครับท้องได้นี่
เป็นงัวโอ้มีลูกมีท้องแล้ว
ครับผม
โอ้ท้องจักเดือนแล้ว
ท้องได้ ห่วยบ่แม่น4 เดือนแล้วบ่ครับ
โอ้ท้อง4 เดือนแล้วพี่น้อง
ตรวจพ่อแล้ว
มันได้ลูกจักตัวแล้วฮะ
ตัวที่สามครับนั้นพ่อ ในบ้านเขา
ลูกสามในท้องเนาะ
ครับผม
บักเขาสามบักพี่น้อง แต่ว่างัวมันหันเลี้ยงบ่ค่อยดีเนาะ
งัวมันบ่มีหญ้ากิน
หญ้าอึดยามแล้งพี่น้อง ราคาจักบาทล่ะ
อัน6,000ครับ26
ราคา26,000พี่น้อง โอ้แม่บ่ใหญ่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ราคา26นี่ยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ งัวก็มันยังบ่เฒ่าดอกมันลูกสามนึง เพราะว่างัวมันอึดหญ้ามันก็เลยส่งนี่เนาะมาจักตัวละมื้อนี่
เอามาเป็น10ครับกล้วยพร้อมกล้วยอยู่ทางคุณครับ
มาเป็น 10 โอ้เราขึ้นงัวเฮานี่แหม
งัวมาตัวเดียวนี่ครับ
มาตัวเดียวนี่เนาะ
ครับงัวเหลือตัวเดียว
ราคาอยู่
26
26ราคานี่ยังต่อได้อีกเนาะ
ต่อรองได้ ครับผม
ห้อยยังละซื้อ
ไม่อ่ำครับเซกาครับ
ห้อยอำเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
061
061
357
357
3750ครับ
3750นะพี่น้องเด้อ
ครับอยู่เซกา
ผู้ใดสนใจแล้วก็โทรมาโหลดอำเซกาพี่น้อง เป็นงัวเพิ่นว่ามันมีลูกแล้วม่านท้องแล้ว
ประกันท้องครับ
ประกันท้องให้พี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงไว้เพราะข้าวมันก็ออกลูกพี่น้องมันก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ถ้าซื้อถ้าเฮาให้มันเลี้ยงดีๆนี่ครับ ราคาซ้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อคู่นี้เป็นตะเลี้ยงอยู่ แต่ว่าหางมันหันขาดออกมัน สงสัยนะกัดหางมัน นี่พี่น้อง แม่ลูก ลำโตมันเกลี้ยงดีพี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่พี่น้อง เจ้าของบ่อยู่พี่น้องเจ้าของบ่อยู่
ไก่บ่มันก็ขายลูกมันหรอก
โอ้แม่ลูกลูกจักตัวละตา
นี่ลูก3-4ตัวนี่ละบ่เกินนี้หรอก
โอ้ลูกสี่
ครับลูก3-4ตัว
สามสี่ตัวแม่มันมีอีกบ่นี่ลูกมันนี่
จังบ้าเลยเด้อบาทนี่มันก็ แต่ว่าคือสิจังไดบ่มัน
เนาะ
บ่ท่านได้หัวกระซื้อมา
พอจะซื้อมาเนาะราคาเท่าไหร่ล่ะตา
ราคาก็ห้อง16กันละ
16เนาะอันแม่ทั้งรถอันเดียวบัดนี้
ครับ แม่ถึงรถเดือน35
35,000เนาะ
ม่านละ
โอ้ม่านบ่
ม่าน3 เดือนละ
นี่พี่น้องเพิ่นนัวในรถ
เดี๋ยวลงแล้วมันเป็นหู
เนาะ
อยาก แกะจังหน่อย
นี่พี่น้อง
มันหูบ่จากอันนี้มาได้แต่ว่ามันงัวสาวหัว
โอ้งัวแม่สาวบ่
ครับสมแล้วเรียบร้อยประกันในพร้อม
โอ้ประกันทองพร้อมเครื่องดำอย่างดีเนาะ
35คุยกันได้
ราคา35มันสูงเท่าไหร่ตา
เมื่อสิบ่แปร4พุ่นบ่
104พุ่นเนาะ
3พุ่นละ3 กว่าอยู่ดอก
โอ้หางยาวแต่ว่ามันสมได้ยังมือเหรอ
3 เดือนแล้วเด้ครับ
โอ้3 เดือนเนาะโอ้กกหางใหญ่
ใหญ่หมดเคร
แดงื่แดงดีเนาะ
องครบ เครื่องครบอยู่ดอก
แต่ว่าหันงัวบึงงัวรถเนาะ
ครับมันอยู่เทิงรถมันก็บ่ไปหยังดอกเทิงรถก็มันก็ดีอยู่
นี่แหละพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ดีอยู่งัวดีอยู่พี่น้องตัวลำตัวยาวดีอยู่
มันโตยาวดีอันใดก็ดีหมดนั่นแหละ
หนังหนาดีเพิ่นเนาะบ่มีตำหนิหยังเนาะ
หนังหนาใจใหญ่บ่มีหยัง
บ่มีตำหนิหยังเพิ่นว่าพี่น้อง ราคา 35ราคายังต่อได้อีก
คุยกันได้ รับส่งได้พร้อม
รับส่งอีกต่างหากเนาะ
ครับ
อันนี้แม่นี่ 16ก็คุยกันได้อีก
ครับ คุยกันได้อีก
ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
ส่งได้คือกันเนาะ
ครับ
หรือว่าเอาทั้งสองนี่ก็ดีเนาะ
ครับ
ถ้าเอาทั้งสองมันมีส่วนลดได้หลาย
รถหลาย
นี่พี่น้อง ห้อยหยังละซื้อ
พ่อใหญ่จัน
พ่อใหญ่จันทร์ทั้งใดบ้าน
บ้านเสี่ยง
ก็
บ้านเสี่ยง
บ้านเสี่ยง
ไฮไล่ไหม
โอ้บ้านไฮไล่ของเก่า
ครับของเก่าโบราณ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ย้อนเบอร์โทรไม่เพิ่นแน่
โทรติดต่อพ่อใหญ่
เบอร์โทรไม่เพิ่นบอกเพิ่นแน่
ห้อยเสี่ยงพี่น้อง โอ้เป็นงัวแม่สาวในห้องรถพี่น้องแม่สาวงามเลยพี่น้อง
พูดงามเนี่ย เบอร์เรื่องมัดครบสูตร
เรื่องดีเนาะ
บ่มีตำหนิ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาพี่น้องมาต่อรองเอาแต่ว่าแม่เนี่ย16
ประกันในพร้อม แม่นี่ก็16แม่นี่ก็บ่มันงัวขี้ไล่
16เนาะแต่ว่าแม่นี่เนาะ
บอกเบอร์โทรเพิ่นนะ
โอ้แม่น่ะบักใหญ่เพิ่นงามพี่น้อง
098จ้ะ
เบอร์โทรเนาะ
เบอร์โทร
098
098 349
349
0617จ้ะ
0617
จ้ะ
ห้อยเสี่ยง
ครับ
บ้านโอ้ยบ่แม่นห้อยจันบ้านเสี่ยงสะดอกโอ้ยเว้าผิดพี่น้องพ่อใหญ่จันบ้านเสี่ยงนี่พี่น้องมาเอาแม่นี่นี่
ห้อยจัน พ่อใหญ่จันบ้านเสี่ยง ครับ มันเป็นงัวเลี้ยงม่านพร้อมประกันในพร้อมนี่บนบ่เล่น
งัวเลี้ยงพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นว่าประกันท้องให้พร้อมเลย
ประกันในพร้อมนี่บนบ่เล่นเด้
เพิ่นเว้าเล่นได้พี่น้อง
มานแล้วได้จ้ะ
ไปส่งให้ฮอดเฮือนเพิ่นเนาะ
ส่งถึงทีเลย
นี่พี่น้องมันเป็นงัวหางรถมันเบิ่งยากๆ
เมื่อมันก็บ่ไปหยังดอก นี่กันเสียวลงมามันก็สิเป็นงูมันหัวกระซื้อมา
เนาะมันพอกระเทือนพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปก็ได้มันช่วยมันคุณ
มาต่อเอาพี่น้อง งัวหางหลุดพี่น้องงัวเนื้อ มันบ่มีหาง งัวเนื้อข้างในครับมีแต่งัวเนื้อพี่น้อง ทึกเละ ทึกเนื้อ อันนี้เลือดร้อยเลือดร้อยของห้อง ห้อยเฟื่อง
เรียบร้อยของเลยล่ะ
แม่ลูกห้อยเฟื่องเด้ เหลืออยู่บ่หลายพี่น้องงัว บ่หลายพี่น้องงัวกับเบิดละสายแน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ